บรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับ หลังเกาะพิทักษ์ หลังสวนชุมพรนะครับ ช่วงนี้หน้ามรสุม หน้ามรสุมคลื่นเยอะ คลื่นแรง แรงจัดขนาด วันนี้ ที่ผมมาถ่ายทำ คลื่นมันเบาแล้วนะครับ อันนี้คลื่นสงบลง ถือว่าแทบไม่มีคลื่นวันนี้ในระยะเวลา1 อาทิตย์ ดูจาก ชายฝั่งครับ ที่เขาเทหินทิ้งไว้ ตอนนี้ก็คือว่า น้ำได้ซัดแบบเต็มเหนียวเลยครับเต็มเหนียวแรงแรงแรง ภายในเกาะตอนนี้ก็คือ น้ำไม่ไหลไฟก็ดับ ช่วงนี้คลื่นมรสุมอย่างแรงครับ เป็นช่วงหน้ามรสุม ทุกอย่าง โดนธรรมชาติเล่นงาน หลายอย่างได้พังทลายลง เห็นไหมครับข้างบน บันไดทางขึ้นเขา ดินทรุด พัง ห้องน้ำอเนกประสงค์ ของ ชุมชนเกาะพิทักษ์ โดน ดินถล่มทับเรียบร้อยครับผม ต่อมาก็ตรงนี้ครับ ถนน โดนพังทลายลงมา วันนี้คลื่นถือว่าเบานะครับขนาดเบาๆวันนี้ ยังถือว่า หนักหนาใช้ได้ ทางเข้าเกาะพิทักษ์ก็มีปัญหาครับดินถล่มลงมาพังทับเส้นทาง 4-5 วันและกำลังเคลียร์กันยังไม่จบครับ นี่ครับ ความมีเสน่ห์ของเกาะพิทักษ์ มีหลายอย่างให้เราได้ค้นหา ถ้าหมดหน้ามรสุมก็มาเที่ยวกันได้ครับ คาดว่าก่อนปีใหม่ก็น่าจะสงบลง ตอนนี้เต็มเหนียว ขยะเต็มครับ ต้องฟื้นฟูกันอีกเยอะ แต่ก็ว่าไม่ได้ครับภัยธรรมชาติมันมาทุกปี สิ่งที่เราหลีกหนีไม่พ้น ก็คือ ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้มันอยู่คงที่เหมือนเดิมครับผม